สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่องนะคะ ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นแสนกับอีฉันนี่ค่ะ ตื่นเช้ามากะเว้าพื้นคนแวะแวะแวะนะคะ ไม่มีใครเกินยืนหนึ่ง <laughs> ยืนหนึ่งเรื่องสาระแนนะคะ อันว่าจังใดก่อน อันน้องสูบก็ดีนะ เขาเป็นยังเด็กอยู่นู่นนั่นนี่ เขาไม่ออกไปไหนเลย เขาไม่ออกไปหาเพื่อนหาฝูงนู่นนั่นนี่ เขาก็อยู่เมาะๆแมะๆ มันสิไปจังใด กะหล่อนบ่ได้มีเพื่อน บ่ได้มีคนคบค้าสมาคม เธอบ่เห็นติ บ่สังเกตดีๆ ติ ขนาดงานสำคัญ งานวันเกิด งานขอสาวนู่นนั่นนี่ ยังไม่เห็นมีเพื่อนมีใครมาเลย โอ้ย จินตนาการหย่องกันกะบ่มีคอนเน็กชันเนาะ มีแต่คอนเน็กชันหม่องสิไปเสียเงินนั่นหลายโพด ไปหาท่านนั่นท่านนี่เพื่อสิลงทุนนู่นนั่นนี่หลายโพด ถ้าคอนเน็กชันโครงการสิเสียเงินนั่นสูบหลายนะคะ แต่สำหรับเพื่อนที่จะคบกันนู่นนั่นนี่ในวัยกิ๊บเก๋อะ มีที่ไหน ไม่มีหรอก โอ้ย เพ้อรำพัน รำพันว่าเขารักเธอแล้วเขาอยู่กับเธอ เพราะว่า นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง คือได้ข่าวว่า อันขายกลุ่มปิดก็ได้แค่ 1,500 ใบ บ่ฮอด 2,000 โอเคก็ 200,000 กว่าแหละ แต่ใดๆ อะเนาะ มันก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าสาวเนาะ มันไม่ได้เข้ากระเป๋าสาว เพราะว่าบัญชีน่ะโอนเข้าพ่อปู่แม่นบ่ เลยามันก็สาระแนคักเนาะ ไป เอ้า ก็ยังว่าเลยาสาระแนเนาะ ไอ้คนบ่มีบ่เป็นหยัง ขายบัตรบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่เวทีมีฉาก LED นะจ๊ะตอนนี้ งานไม่ค่อยมี มีแค่ LED ก็พอ นี่อาจจะเป็นหนึ่งส่วนที่แบบว่า โปรเจกต์จะพาลูกไปเที่ยวเมืองนอก พาคนนั้นคนนี้ พาลูกไปท่องเที่ยวเมืองนอก ไม่ได้หรือเปล่า ลงทุนจอ LED ให้น้องสูบ หลังจากเฮาวิเคราะห์วิจารณ์ว่า โอ้ย เต้นเวทีแสงสีเสียงดีๆ ก็ไปอยู่เวทีผ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเลย โอ้ย สบคำลบ อะไรนะ เขาเรียกว่า ลบคำสบประมาท ลงจอ LED ให้น้องสูบเลยค่ะ นี่ก็กินงบไปอีกแล้วเนาะ ไม่ได้ แพ้คนบ่ได้ตัวมันไข้ แพ้คนบ่ได้มันไข้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดโลดจ้า คนบ่มี คนบ่เบิ่ง คนบ่ซื้อบัตรกลุ่มปิดก็บ่เป็นหยัง งานบ่มีก็บ่เป็นหยัง บ่ซีเรียส เรามีจอ LED ใหญ่มหึมา นั่นละ โอ้ย จับต้นสายปลายเหตุมาแล้ว อัน จักแม่นบ่แม่นเลยามันก็เว้าไปเรื่อยเนาะจักแม่นบ่แม่นอ้าวข่อยก็เอามาผูกใส่กันแล้วเนาะ อันถ้าสาวบ่ลงทุนให้ไผสิไปลงทุนหมู่เจ้าก็เว้าไปอีกล่ะ เออ มีหยังแหน่บ่เห็นบ่หน้าบ้านขี้ตมเลนเอเล่อยู่นั่นยังบ่ได้ปรับปรุงเว้ยก็ได้สาวนี่ล่ะไปส่วนไปอุ้มสูบไปแบก เขาแบก เขาแบก แบกเบิด สรุปแล้วก็มี3วงอ่ะเนาะก็จะมีวงหมอลำ วงผสมกันวงผสมพันธุ์กันนะคะก็คือนั่นแหละวงอินดี้ แล้วก็วง อันละครที่บ่ค่อยมีงานหรือว่างานหลายงานเจ้าภาพติดต่อมาหลายแต่บ่รับ เล่นกลุ่มปิดเอาเองนะคะประมาณนั้นแหละพี่น้องบัดที่นี่งบประมาณมันก็สิลดลงเนาะเอาข่อยจินตนาการข่อยจับเรื่องผูกต้นส้นปลายมาใส่กันเนาะก็อยู่ในช่วงตอนแรกก็อาจจะคิดแผนชิวๆจะพาลูกไปเกาหลีนู่นนั่นนี่อันถ้าเป็นไปได้ก็คือข่อยว่ามื้อวานก็เอาพี่เลี้ยงเอาป้าเอาลุงไปเอาไผไปมันก็ยังพอเหลือเด้ตอนนั้นยังอยู่ในจินตนาการ บานนี้เฮ็ดจังใดได้ลงสาก LED ให้ปู่ เงินมันก็เบิดแล้วเนาะ LED ก็บ่แม่นเป็นล้านพุ่นติแม่ข่อยก็บ่รู้ราคาดอก ข่อยก็บ่รู้ราคาดอกแต่ข่อยก็ว่าหลายบาท นะคะ คนอะไรวะ วาสนาดีจังเลยอะ เงินผัวเก่าหาไว้ให้ก็ไปลงทุนกับผัวใหม่นะเลิศเลิศเธอมันเป็นไอดอลสันเนี่ยนี่ มันเนี่ย โย่เลิศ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  ที่สุดน่ะ สุดจะบรรยาย <laughs> โอ้ยเลยย่าตื่นเช้ามากก็เว้าพื้นเขาคักเนาะมึงก็ได้ก็สิว่าอ้าวพี่น้อง อันตื่นเช้าขึ้นมาบ่อึดแต่แนวสิให้เบิ่งบ่อึดแต่แนวสิให้เอาเว้าพื้นเนาะ มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์โลกล่ะพี่น้องถ้าบ่โพสต์บ่ให้เฮาเห็นเฮาก็บ่เห็นเฮาก็บ่มีแนวมาเว้าพื้นคือสาปเขาคักเขาแน่มันบ่แม่นสาปเด้พี่น้องมันเป็นกล่าวถึง มันเป็นการกล่าวถึงนั่นนี่นู่นนั่น นู่นนั่น บ่เชื่อดอกผู้ลางคนนั่นว่าโอ๊ยไม่เอาไม่ชอบไม่ดูบ่เชื่อบ่เชื่อก็อยากเชื่อคือสันนี่แหละแต่บ่กล้าเว้าดังย้านเขาว่าเฮาเป็นคนไม่ดีว่าซั่นโอ๊ยฟังโลดพี่น้อง ม่วนตัว ความบันเทิงยิ่งกว่าละครทีวีกับเรื่องดราม่าเรื่องของชาวบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ประหนึ่งว่าแม่บักโคนัน <laughs> ประหนึ่งว่าแม่บักโคนันหรือว่าอีป้าข้างบ้านนะคะ หนุกหนานผ่านไปวันๆเนาะ นะจ๊ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ลงแล้วเด้อจ้ะสิไปกินกาแฟแล้วนะคะตอนนี้ 9 โมงเช้านะคะอีซันก็จะลงจากเวทีบรรทมนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ